สวัสดีครับ มาแง้นต่อ โอ้ย รถสกปรก ล้างหน่อย Car wash Car wash ไม่รู้อ่านถูกไหม ไม่ถูกก็ช่างมัน เราไม่ได้เก่งขนาดนั้น โอ้ ขาเลยได้ออก Tournament complete แพ้ใครบ้างวะเนี่ย เอาลบไปด้วย ทำลายหลักฐาน อัปเกรดอะไรล่ะครับ แค่นี้ก็ลำบากแล้ว อัพแดงได้2ชิ้นแล้วมั้ง นี่ตัวท่อ ท่อต่อเทอร์โบ กับท่อ ใช่เปล่า เทอร์โบกับท่อต่อไอ้นั่นนะ เครื่องกรองไส้กรอง ไม่รู้ จำไม่ได้ เฟรมรถก็เปลี่ยนใหม่ ทั้งเฟรมอะ ไม่รู้ใส่ลายอะไรคิดไม่ออก ตอนแรกว่าซื้อวิง ซื้อเลยดีไหมวิงเนี่ย ดูก่อนว่าวิงอะไร วิงนี้ก็สวยนะ คาร์บอน เขาเรียกอะไรนะ น่าจะคาร์บอนละมั้ง อันนี้ก็แปลงๆไงไม่รู้ เอ๊ะ อันนี้มันทำมันแดงวะ อันนี้ก็ จืดไป อันนี้เข้าสุดแล้วมั้ง แอโรไดนามิกไง แต่น้ำหนักขึ้น ซื้อใส่เลยแล้วกัน ค่อยว่ากัน แล้วก็ไปบูปิน แหมว่าแล้ว บูปิน อัพเลย ลดน้ำหนัก หลายชิ้นนะเนี่ย แล้วก็ ส่วนอันนี้ ไอ้ต้องเก็บเงินก่อน โห 300,000 ไอ้ต้องใช้เว้ย ไม่ใช้ไม่ได้ อันนี้เขาเรียกไอ้ จำไม่ได้เดี๋ยว ไอ้ที่ติดตรง ไอ้แถวล้ออ่ะ เขาเรียกอะไรนะ ช่างมัน จำไม่ได้เก็บก่อน 350,000 ไป เอนจิน นี่ก็สำคัญ ต้องเก็บอีก ตัวนี้เลย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ทำไมมันต่างวะ อ๋อ รู้แล้ว อ๋อรู้ความต่างแล้ว Anti-lag System อันนี้ต้องมี ไปหาตังต่อ เผื่อฟุก drop ชิ้นสองชิ้น ไม่เคย drop ให้หรอก เกมก็ยังเค็มแล้ว คนเล่นยังเหนื่อย ไปหาชิ้นส่วนอัปเกรดหน่อย โอ้ย เจอแต่คนเก่งๆ โทษที เราไม่เก่งว่ะ ท่อยังไม่เปลี่ยน ไม่มีตังค์ เฮ้ย ล้อฟรีแสดงว่าหนักขึ้นนะเนี่ย ปกติล้อไม่ฟรีนะ ใช่ มันหนักขึ้น ปกติล้อจะไม่ฟรี แต่ว่าใส่วิงไปหนักขึ้น โอ้ หนักขึ้นเยอะเลย แต่ aerodynamic ดีขึ้นไง ล้อฟรีก็ไม่เป็นไรแล้ว เนี่ยปกติล้อไม่ฟรี ล้อฟรีแหละ เดี๋ยวซื้อกล่องมาใส่แล้วกล่อง ECU มั้ง ใช่ปะเมื่อกี้เนี่ย รู้เรียกกล่องอะไรจำไม่ได้ เดี๋ยวไปอ่านใหม่ก่อน มันไม่บอกไง ไอตอนใส่อ่ะ ต้องฟาร์มอีก ฟาร์มยาวเลย เป็นเกมขยันฟาร์มอะของก็ drop ยาก เอ้ยเมื่อกี้เหลือ209ป่ะ รถป่ะ ไอแรงม้า ไอ ทับนิวตันอะไรไม่รู้อะ แรงม้านิวตันหรือเปล่า น่าใช่ตัวทีน่าจะนิวตันนะ หรืออะไร ต่อกิโลกรัมหรือต่อตัน เนี่ยหาความรู้ใน Google เอาขี้เกียจหา หายไป โอ้ หายจริงด้วยว่ะ วิ่งถ่วงแน่เลย ช่างมัน เดี๋ยวไปอัพเอาทีเดียว ไม่รู้ไงว่าวิ่งจะถ่วง แต่บอก aerodynamic ก็ดี ไม่ได้ว่า เดี๋ยวอัปเกรดมันเบาขึ้นเป็นสีแดงก็จบ จริงด้วย วิ่งถ่วงจริงด้วย ต้องอัพวิ่งให้มันตันแล้ว เอาให้มันสีแดงให้มันเบาลง 9 โลถือว่าหนักนะ รถแข่งอ่ะ 8 โล 9 โล 7 โลอ่ะ ออกไป 2 โล 3 โลความเร็วก็ขึ้นนะ จริงๆอ่ะ แม้แต่น้ำหนักคนขับเบาก็ยิ่งดี เปลี่ยนเกียร์มันหน่วงๆนิดหน่อย ซื้อได้แค่400แต่ไม่เคยได้ของขายเลยของขายหายาก ต้องยอมแพ้อะถ้าหาของขาย ดูดิ บูปินก็ได้เยอะขึ้นนะ ไม่เราไม่เคย เบิร์นเครื่องหรอกขี้เกียจทำให้เครื่องร้อน ถ้าไม่เก่งจริงไม่ทำให้เครื่องร้อนหรอก ห่างกันประมาณไม่เกิน10อ่ะโอ้โหจะเบิร์นเครื่องอยู่ มันกระชากหลังปะทีนี้ แสดงว่าหนักขึ้นนะเนี่ยหนักหลัง เอ๊ะต้องอัพวิงแล้วไม่ไหว ให้มันเบาที่สุดอ่ะ ไปดูดิไปดู inventory ขายได้ไหม เผื่อมันขายได้ เอ้ไม่ใช่ครับดิ เข้าร้านค้าแบบไว ดูอดูเซล โอ้ขายไม่ได้ด้วย โอเคไม่ว่า ไปหาคนคู่แข่งต่อ ใส่กันจ้างเทอร์โบเนี่ย มาแข่งกันเดิมๆไปแหละ ล้อฟรี ถือว่าฟรีเยอะอยู่เมื่อกี้เนี้ย ต้องหา การมาอัพวิงให้มันเบาลงแล้ว จับโค้งให้มันแดงหมดเลย แล้วซื้อไอ้350,000ด้วย ขาดเยอะของ ใส่เท่ๆต้องเอาให้มันตัน ลดน้ำหนักลง ไม่งั้นเราจะแย่ อัพแต่ละทีก็ใช้เยอะ ของใช้เยอะ สักชิ้นก็ไม่ได้อะยังยากเลย เกมนี้ โอเค โอ้ ได้ยากได้เย็น รีบอีก หาคนออกมาแข่ง มาเจอกันหน่อยมาใกล้ๆกันดีแหละหากันหนึ่ง ขอเบิร์เครื่องแล้วกัน เพราะรถบางยี่ห้อมันแรงกว่าเราไงแต่มันเท่ากันก็ตาม ฟรีน้อยลงแล้ว รถเรายังขาดเลย โอ้ยไม่ต้องเบิร์เครื่องก็ได้มั้ง ถ้าขาดขนาดนี้ แต่วินาทีไม่ลดเลยนะหลังจากใส่วิงมาเนี่ย มาลองแข่งแบบไม่เบิร์นดิ จะสู้ได้ไหม ก็ยังขาดอยู่ดี เห็นปะเปลี่ยนเกียร์มันแล้วมันกระชากอะ ใส่น้ำหนักเพิ่มแล้วใส่วิงแน่เลย ต้องทำเบาลง ปกติไม่กระชากไง กระชากทีนี้ความเร็วก็ลดลงนะ รถน่ะ เห็นได้ชัดเลยว่ากระชาก เวลาเราอัพเป็นสีแดงเราเปลี่ยนเฟรมมันไม่หายนะ เกมนี้ดีอย่างหนึ่งเลย ไป นี่แหละแข่งกับพวกนี้แหละสนุก โอ้ไวอยู่นะเมื่อกี้นี้ ขอของขายจะชิ้นเถอะ ขอร้อง กราบเลย 3-4 วัน 2 วันแล้ววันหนึ่งแล้วไม่ได้สักอันเลยเมื่อวานก็ไม่ได้ อุตส่าห์เลยทั้งวัน ค่อยเปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละ เราเปลี่ยนสีก็ เติมแถบเติมลายไอ้สีน้ำเงินเข้าไปอีก ให้เหมือน R32 อ่ะ เหมือนในฟาสอะ ใช่ป่ะ R32 มั้ยน่าใช่มั้ง32 33เดี๋ยวซื้อ Dodge Challenger อยู่ 8,000 อ่ะ เดี๋ยวขอแต่งอีกสองคันนี้ตันก่อนเพราะไม่ได้ใช้ลงไอ้ quest หลัก ไม่น่ายากหรอก เกมนี้ ปัญหาเดียวคือการ drop item นี่แหละ drop ยาก แต่เติมทีเดียวก็จบนะถ้าเติม 4,000 อ่ะทีเดียวจบเลยนั่นอ่ะ โอเค ไม่ drop อยู่ดี ทำมันก็ไม่ drop แหมล้อสองสี ล้อกี่สีก็ไร้ค่า เดี๋ยวไม่เปลี่ยนแม็กเลย เป็นลายแม็กใหม่ ถ้าใส่เทอร์โบหรือใส่ไส้กรองอัตราเร่งจะดีกว่านี้ท่อก็ท่อด้วย3อย่าง ยังใส่ไม่ได้ไง มันใช้เงินเขียวอ่ะ อันสุดท้ายอ่ะ ถ้าจะเอาเงินส้มซื้อก็เสียดายซื้อเงินเขียวทีเดียวเลยดีกว่า มันก็ครบเองแหละมันก็ฟุกได้บ้างไม่ได้บ้าง2-3 วันได้ชิ้นหนึ่งก็ดี4.7 จะยาวเลย แต่ละรอบ แล้วก็ไม่ drop โคตรเซ็งเลย มันยกหน้าด้วยนะ ใช่ยกหน้าหน่อยๆมั้ง ปกติไม่ค่อยยกเท่าไหร่ รู้สึกมันยกหน้าหน่อยๆ โอเค ขอไปอัพเครื่องก่อนแล้วกัน ปกติถ้าไม่อัพเครื่องก็ป่านนี้ก็ได้แล้ว อันนี้แหละ โอ้โห140ไม่เป็นไร เอาให้มันตัน ไอ้ที่มีตัวล็อกเนี่ย คือต้องใส่เพิ่มนะเนี่ยเหมือนไอ้ตัวเนี้ย โอ้โห520เดี๋ยวต้องจัดให้มันสุดเลย เกมนี้ถ้าเติมนะเติม นี่เลยจบเลยเนี่ย ไอ้4,850เนี่ย ตัน จะเอาคันไหนตันก็ได้ ไปให้มันหมดหน่อย ขอผ่านหน่อย ดีไป เดี๋ยวแข่งคันนั้นด้วย ดูดิจะแรงขึ้นไหม ล้อฟรี มันดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นแหละ แต่ไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่ โอเคดีขึ้นแหละ ยกหน้าขึ้นจริงด้วยตอนออกตัวเห็นชัดเลย ตอนขับก็ยังเห็นอยู่ หน้ายก นี่แหละเลยอยากซื้อ Dodge Challenger มาใส่ไง78น่ะ76อ่ะ ถึงราคามันถูกแต่ชอบไง ชอบอยู่2ซีรีส์นี่แหละ Dodge Challenger กับ Nissan Skyline พวก R35 36กันแหละ34 33 32อ่ะ โอเค ดีขึ้นแหละ มาแข่งเท่ากันเลย เขาเบิร์นเครื่องไหม อ่ะต่อให้เลยอ่ะเราไม่ burn เครื่อง ขอ perfect ในการออกตัวก่อนแล้วกัน ก็ชนะอยู่ดี แต่ว่า220ก็ไหว รถเขาแพงกว่านะคันนั้นอะ รถเงินเขียว รถเงินเขียวเขาแพงกว่า เราไม่ burn หรอกธรรมดาเดิมๆนี่แหละ คิดก่อนว่าจะแต่งลายอะไร เจอแถบน้ำเงินมาติดใส่ สบาย ไม่เคยได้เลย มา จัดหน่อย โอ้ยนานนะเนี่ย มีไซเรนมีทุกอย่างเลย โอ้ยไม่ drop เลย มัน drop ทีมัน drop 2 ชิ้น 3 ชิ้นติดเลยนะ ถ้ามัน drop อะ พวกอะไรรถอะ drop ก็ยาก เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ 5% หรือเปล่าไม่รู้น่าจะ 5% แหละ 5% 3% อัตราการ drop ถือว่ายากนะ สักชิ้นก็ยังดี จัดมานานไม่ได้สักชิ้นเลย ไม่เอาเราไม่เสี่ยงหรอก เสี่ยงอยู่ อีก4 ตา 4 ตาพอแล้ว โอ้รถเขาก็แล้วเอ้ยโอ้ยเนอหมดแล้วรถเขาก็เร็วเหมือนกัน เออเอามาเยอะบูการ์ดน่ะ ปกติเขาเอาบูการ์ดไปขายซื้อสกายไลน์ R32 มาใช้ก็ได้ แล้วก็จะคิดว่าจะซื้อแหละไอ้160,000อ่ะเอาไปแทนรถคันนี้ แต่คันแรกให้มันตันก่อนขอคันแรกให้มันตันก่อนค่อยซื้อ จะเอาไอ้ Dodge Challenger มาก่อน ปี76อ่ะ ชอบไง ชอบทุกซีรีส์อ่ะ Dodge Challenger อ่ะปีไหนก็ช่าง นิสสันก็ชอบแต่ซีรีส์ R ซีรีส์เดียว ซีรีส์อื่นไม่ชอบ โอเค มาไปทำบูปินก่อน เดี๋ยวมาเจอกันกับรถคันนั้นอะ quest ผ่าน โอ้ย ห้าเขียวก็กล้าแจก เราต้องการการ์ดน้ำเงิน ขี่ไปเลย ใช้เยอะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ จะลดน้ำหนักไง น้ำหนักมันเยอะ ไอ้วิงเนี่ย แล้วก็ขี่ไป ถึงมา40เอ้ย ไม่ถึงเหรอ ไม่ถึงก็ไม่เป็นไร 40 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มาตาท้ายแล้ว ต้องลองคันนี้แหละนี่ ดูดิต่างกันยังไง ต่างกัน30 โอ้ พุ่งจู๊ดเลย SK เอาสิ เราไม่หมูนะครับ แสดงว่าแต่งภายนอกมาอย่างเดียวในเครื่องไม่ได้แต่ง กินขาดและกินกล่อมเลย อย่างนี้ โอ้ยสบาย ถ้าแต่งภายนอกมาอย่างเดียวเนี่ย เสร็จพี่แล้วน้องเอ้ย ไปเจอกัน part หน้าเลย จะเล่นยาวๆแหละ บาย <laughs>